ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3พูดแม่งเหี้ยมาก ฮัลโหลก็สวัสดีครับอยู่กับผมในรายการ tonshadow tv วันนี้ผมจะมา cast เกมอะซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Agar.io โลมาแมแบบ
ขี้โม้
วันนี้นั่งอยู่ข้างๆไอ้มีคุณต้านะคุณต้ากำลัง พี่แกแบบขี้โม้มากขี้แบบว่าผมคิดว่าผมขี้โม้มาก แล้วมีไอคนนั่งล่างนี่ตัวดำปีเลย <laughs> จากรายการ B Black Fire หรือเรียกย่อๆว่า BB Fire นะฮะก็มาเริ่มเล่นกันแล้ว
เหี้ย ขี้โม้
เอาพูดพูดเอาพูดเอาพูดเอาพูดพูด
ไม่พูดเว้ย เล่นเกมอยู่ สวัสดีครับอยู่กับช่องบีบีไฟเออร์หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าบิวแบ็กไฟเออร์นะครับ
เออเห็นไหม โอเคก็มาเล่นกันเลยฮะชื่อว่าเฮียอะไรนะ Feed me fuck you the father you dead <laughs>
ไมโคร
The father you dead ดีกว่าครับ father you
เฮ้ย ปล่อยเหี้ยอะไรลงมาเนี่ย ต้นอย่าขี้โม้ดิต้น
ไม่เอาดีกว่าไม่เอา
พูดจะขี้โม้เลย
บายบายสิเฉียบ
โฟกัสมันเจ็บ
จูดู
ผมแม่งโคตรเย็น
tonshadow แล้วกัน
เนี่ยเอาเวียน ได้เหรอ
Shadow นะฮะ Shadow TV
มาดิ แล้วตรงซอมบี้อ่ะ
โอเค เริ่มมาเลยดีกว่าเอา
เฮ้ยนี่น่าทำไมมันเย็นวะ
แรก โอเค
กูเลยไม่ได้ซื้อ ไม่เห็นมันก็ตายเลยไม่เห็นครูบอกว่าพี่อยู่ตรงนู้นก็เลย
โอเคเรามาเล่นกันครับเล่นเลยเอา เฮ้ยเขามากดยากจังวะ
งั้นเดี๋ยวเอามาให้
กดแต่เฮ้ย
กูบอก
fuck
นี่พี่เบียร์พรุ่งนี้พี่มาไหมเอ้ยวันอังคารพี่มาไหมเดี๋ยวมาให้
แหลกว่ะแหลกมาก
พี่จะเคย
เอา
มันอาจจะรีบกลับรอบสองนะอะไรกูเลงเสื้อแต่มัน
กดเลย โอเค เออ เฮ้ยไปเฮ้ยไป Yes the fuck เน็ตช้าวับเกิด fuck you
เอ้ยพี่เบียร์ทำไมมันไม่เจ็บเล็บอ่ะ
เฮียมากครับ
แปะเลยอ่ะ
เฮียมากมาก
คาลัม
โอ้ย เข้าไม่ได้เลย what the fuck โอเครออีกรอบนะ
เชื่อเพื่อนจะหยิบมา
ให้โม
ก็เราไป
อีโม
โอเคมาละ โอ้ คนเต็มเลยไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขี้โม ขี้โม ขี้โม
โอเค โอเค มาเล่นต่อ
ขี้โม
ฟักจูไอ้บน
ยีพี่กุลประกาศนะครับ
โอเค
ชื่อพ่อแม่ของ
โอเค
tonshadow นะครับก็ชื่อพี่กุลกับตายครับ
นี่ อย่าไปเชื่อมันนะ ถ้าคุณไม่ได้ถ้าไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยนะอะ
มันเป็นความจริงครับ นี่คุณเบลพูดว่ามันเป็นความจริง
พูดดิ
นั่ง
ลาขาดจากรังแคได้เลยค่ะ ด้วย Head and Shoulders ใหม่ สูตรใหม่ของ Head and Shoulders เหรอเลิศกว่าเดิมค่ะ
โอ้ ย
ดารา
อึ๊บ อย่าพูดมากครับน่าเบื่อ นี่อะโอเค เจเรามาเริ่มเล่นกันต่อ ทำไมมันช้าอย่างเงี้ย
เรียกกับหมาก็ลิง
แรกครับ ง่า โอเคมาละ โอ้โหฉลามมาเต็มเลยครับพี่น้อง
แบบนี้อยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้ยยัด อาร์ต อาร์ต ไออาร์ตมาจากไหน ไอ
ใครอยากโดนปอแปะบ้าง
มาจากไหนอ่ะ เจ๊งเลย
ใครรุมกระทืบไปแค่นี้ได้
The fuck
เราวิ่งดีกว่า
ตายตลอดเลยครับตายตลอดเลย
โอ้ย
อาจจะโอ้โหเอจีมาจากไหน เกาหลีอ่ะ หวัดดีเอจีเอาเอจีตายแล้ว
ถ้ามึงไม่มองมึงก็โง่แล้วมั้ง
โอ้เอจีเยอะมาก โอ้โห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  โอ้โห แหลกครับแหลกแหลกเจริญพรยามโยม
เขาสนใจแต่เตาแก๊ส เตาแก๊สบ้าๆเตาเก่าอ่ะ เตาแก๊สที่ออก
โอเคครับระหว่างนี้เราก็จะกินไปเรื่อยๆ <coughs> รอจดหมายที่จะแดกเพื่อน อย่างนี้นะ อย่างเช่นนี้จุ๊บ แอบไปไหนครับเพื่อน โอ้โหโอ้โอ้
โทนอย่าพูดคำหยาบ ไปเด็กขนาดเสียงแก
what เออ
ไปดิเดินหน้าออกไปแล้วก็ไป
โอ้โห นี่เงินอะไร
เขาเคยข้ามไปฝั่ง
โลกมา
ด้วย
เจริญนะพี่น้อง
เออมา
เราเว้ย เงียบๆหน่อย
เออเราไปเถอะ
โอเคครับ เราก็จะเลือกของเราไปเรื่อยๆ เราก็จะได้ตังค์ไปเรื่อยๆนะ โอเค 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 โอ้เยโอ้เยลบก่อนโอ้เย
พี่บิวลงไปแล้วเนาะ พี่คนนี้
ยิงขึ้นบนฟ้าดิเอ้ยยิงขึ้นบนฟ้าดิ
ไม่
What? โอเค ก็ขอแค่นี้ละครับ สวัสดีครับผม